ได้แล้วครับปลาชะโดสุดยอดครับนี่เบิ้ง
น้ำลึกอ่ะ น้ำลึกมากเลย
สดๆครับ จากธรรมชาติครับเนี่ย
น้ำลึกมากเล
ชะโดแล้วครับ มาหา
ย
แท้ๆครับ
เออน้ำลึก
ไม่ได้ action เลยไม่ได้ action เลย
น้ำลึกมากเลยครับโอ
น้ำลึกมากเลยพี่ต่อยบอก
้ยกว่าน้ำลึกมากเลยกว่าจะได้มา
ไม่ได้ลึกอย่างเดียวครับ
โอ้
เพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น
ลึกมาก ว่ายน้ำเป็นโอ้โหน้ำลึกมากเลยโอ้โห
จากพานใต้ครับวันนี้ครับเราจัดไปหนึ่งตัวครับผม
จัดไปหนึ่ง
ใส่เก็บไว้ครับปีใหม่เรา
เอาถุงมาใส่เนี่ยโอ้ย
กับสวัสดี FC ที่รักทุกท่านครับวันนี้สำหรับช่องแอร์ ออนทัวร์ของเฮากะ เนื่องในวันหยุดปีใหม่ครับได้มาเที่ยวน้ำกันครับมื้อนี้ กะ เนื่องในวันหยุดปีใหม่เฮาได้มาเล่น มาหาปลาน้ำกันครับมื้อนี้ แถวทางจังหวัดปราจีนบุรีครับ อำเภอกบินครับมื้อนี้ บ่าวเพิ่นสิมีวิถีชีวิตหาปลาหากินจังใดกะมาชมน้ำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้นะครับสำหรับ การหาปลาของเฮาช่วงนี้ ปีใหม่พอดีก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนครับผม ปีใหม่นำกันแล้วก็ ขอให้มีความสุขกันหลายๆครับสำหรับช่วงนี้ กำลังสิตึกแหครับ ปลามันก็บ่หลายหรอกแต่ว่าอยากให้เบิ่ง การหาปลาว่านแหนี่นะนำกัน นี่กับน้องต้าครับมื้อนี้ <laughs> นายพรานน้องเฮา <laughs> จอบบอนอยู่ หามาประมาณครึ่งชั่วโมงเลย <laughs> ยังไม่ได้อีกตัวเลย แต่ได้ผมพูดทางหอย เอ้าซุ่มหาหอยไปใส่เมื่อน่ะ ขึ้นแล้วบ่ สวัสดีปีใหม่ครับพี่ต้อย
ครับ วันนี้ครับมาหาหอยครับ
หอยอะไรนะครับ
หอยขมหอยเชอรี่ครับเอาเดี๋ยวโอ้โหน้ำพัดเลยครับโอ้โหน้ำพัดเลย
น้ำมัน น้ำว่าไหลคือผัด
อันนี้อะไร
เมา
ไม่อันเนี้ย
ถ่ายเฉย
โอ้ไม่เหรอ
ไม่
โอเคครับ
พูดหน่อยพูดหน่อยครับ
พูดหน่อยพูดหน่อย
ครับวิถีชีวิตครับบ้านนอกเราก็น้ำหาหอยครับมาหอยโอ้โห
หอย
หอยเชอรี่
ได้หอยอะไรบ้าง
งมเมาเหลือเกิน
หอยโขเอ้ยหอยเอ้ยไม่ใช่หอยโขไม่มีแล้วเชอรี่แล้วก็
หอยขมหอยขม
หอยขมหอยขม
หอยจูบ
หอยจูบ
หอยจูบบ้านเฮามันว่าเอามาเมื่อน่ะตัวซ้ำไหน
ครับโอเคโอ้โหครับโอ้โห
โอ้ยเนี่ย
หอยหลายครับมันตัวน้อยอยู่ตอนนี้ครับ
หอยไหลตัวน้อยอยู่ว่าบ่เอาซ้ำนี่
หน้ามันลดครับตัวน้อยอยู่ครับโอ้ย อ้าวถ้าคุณเขาก็โอ้พิธีเอาเขา
ว่านแห
วานแหครับเบิ่งเอาครับ
ยัง
น้ำไหลกินนะเดี๋ยวมุดเอา
เชอรี่บ่ ซุ่ม หอยเชอรี่ใหญ่ครับ
ดึงไม่ออกเงี้ย
อุ้ย อุ้ยน้ำไหลกี่วะ มีท่อเหรอ มันมีท่อแล้วเนี่ย มันมีท่อแล้วเนี่ย อ้วนเนี่ยน้ำไหลจริงนะ เนี่ยมันมีท่อจริงนะ เฮ้ยข้างล่างมีท่อเหรอต้า
เดี๋ยวเราไปดูคน
เนี่ย
หว่านแหทางนู้นด้วยนะครับ
ดูดเลย
นะครับ ที่มีหลงเหลืออยู่ สำหรับ FC ที่เฮาที่มักสายลุยครับ สายหาปลา มีปลาไอ้ยังเฮิน เขตพื้นที่ชื้น น้ำท่วมมากมันก็ตายนะครับ ว่า ก็สิเหลือต้นที่ว่ายังมีให้เบิ่งอยู่ เป็นปลาที่ประเทศไทยของเฮาก็ยังให้เบิ่งอยู่ครับมีหนองน้ำมีปลาใหม่ ธรรมดาธรรมชาติครับ เฮ้ เนี่ยไอ้โดว่ะไอ้โดว่ะเต้ดูดิ ไอ้โดว่ะเต้ มาแล้วเราจับบอลได้จริงๆครับเนี่ยปลาช่อน ลายด้วยน่าจะเป็นไอ้โดนะ จากพานต้าครับพานต้า
ผู้ชายรูปหล่อ
มาแล้วไอ้โดไอ้โด โดรุ่นเล็กครับผม ชะโดครับชะโดครับตัวแรกของเราครับเต้เต้ประกาศเขาหน่อยเต้ ไอ้โดไอ้โดโดไอ้โดแน่ๆครับผม ไอ้โดไอ้โด โดรุ่นเล็กครับเนี่ยได้แล้วเรา
ทุกท่าน
เย้ ได้พี่ต้อยสบาย
สุขภาพร่างกายนะผู้สูงวัยควรกินอย่างไรให้แข็งแรง
เดี๋ยวไปโยนปุ่มสอง
ยนปุ่มอันนี้ของแท้ครับปลาธรรมชาตินะครับนี่
ของกลับอีกสอง
ไม่ได้ action ครับมาหาธรรมชาติดีครับนี่
ธรรมชาติดีครับ
ธรรมชาติธรรมชาติครับ
สิ่งที่สำคัญมาก
มากเลยครับ
น้ำลึกมากเลยพี่ต่อยบอก
น้ำลึกมากเลยกว่าจะได้
ไม่ลึกอย่างเดียวครับ เพราะว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น
ว่ายน้ำเป็นโอ้โหน้ำลึกมากเลยโอ้โห
จากพานต้าครับวันนี้ครับเราจัดไปหนึ่งตัวครับผม ใส่เก็บไว้ครับปีใหม่เรา
เอาถุงมาใส่เนี่ย
อันนั้น โอ้โหต้มหอยเชอรี่ แก้ว